บูม
5 4 3 2 1เอาละค่ะ
โอ้โหโอ้โห
ตอนนี้
วันนี้โก้มาใหม่โอ้โห
โอ้ ตอนนี้ก็แบบมาแรงมาก
เออาสะบัดเออาสะบัด โก้ไม่ต้องรีบ
ซาร่าบอกว่าไม่ต้องรีบ
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยวันนี้โก้มันมาว่ะ
วันนี้โก้มาแบบไม่ยอม
โอ้โหโอ้โห
รับเบอร์ก็รับเบอร์เถอะ ว้าวตอนนี้
เอาละครับสูสีครับสูสี
เจ็ดกลุ่มแต่หุ่น auto ของกลุ่มโก้ทำไมค้างตึงเลยนะ
เป็นเทคนิคเป็นเทคนิคบางทีเป็นเทคนิค รอก่อนรอก่อนรอให้สร้างสะพานเสร็จ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวมา
คือเอาไปทีละกล่องใช่ไหม
ได้ไหมครับกรรมการสนามว่าไงครับ
กรรมการสนามว่าไงคะ ได้ไหมคะ
เอ้า
เอ้า
โอ้ ใจเย็นครับพี่ว่าเราควรมี navigator คนเดียวดีไหมครับบางทีคนขับงงนะครับ คนหนึ่งบอกไปเลยไปเลยอีกคนบอกซ้ายซ้ายงงนะครับ
ชนเลย
navigator งง เอาละครับโก้ครับโก้ได้ไหมครับ
ทำให้กล่องเบี้ยวเลย โอ้ โก้กำลังวางตึกชั้นอยู่
โก้ได้ไหมครับ
ตอนนี้
ได้ไหมครับ
ชิดไหมครับ เชื่อ navigator หน่อย
ได้ไหมครับ กรรมการสนามบอกว่า
ได้ไหม
น่าจะได้แล้วครับ
โอเค
โก้ได้ไหมครับ
ฝั่งโก้ก็ได้อีก
โก้ก็ได้ครับโอ้โห เอาละครับ
30เสมอเท่ากันแล้ว ตอนนี้
ตอนนี้
ทุกคน
สะพานหรือโบนัสครับสะพานหรือโบนัส โอ้โห
เป็นกลุ่ม rubber นี่คือทำ auto ได้แบบดูดีมาก
เหมือนตอนนี้ออโต้เหมือนสร้างงานให้เพื่อนนะครับ
แต่เป็นปัญหาคือ
วางกล่องพลาสติกไปหมดเลยโอ้โหแต่เขายังทำได้ครับ
อ้าวโอ๊ยแป๊บเดียวมาก
เอาโอ้โห แค่หมุนมา ได้สะพานเฉยเลย
แค่สะบัด gripper เมื่อกี้
ตอนนี้2 นาทีนะครับสูสีครับสูสี
ก็กำลังแบบเล็งๆอยู่
โก้ได้ไหมครับโก้
โก้จะตามทันไหมคะกลุ่มซีเมนต์
พี่ชอบหน้าโก้เวลาแข่งมากเลยครับ
นิ่งมาก
ถ่ายรูปโก้ไว้ด้วยนะครับ
อ้าว
เอ้า
ตกแล้
ปัญหาเริ่มใหญ่
ว
เฮ้ยยัง
อ้าว
พอสู้ได้พอสู้ได้เอา gripper ดัน gripper ดัน gripper ดัน
มาดัน
gripper ดัน
มาดันได้ไหม
หยิบแล้วไปไหนอ่ะ
เอ้ยจะโอ้โห
โอ้
กลุ่ม rubber สามารถมาก
เอา gripper ดันน้องเอ้ยเอาดันพื้น gripper ดันพื้น
ตอนนี้กำลังทุกคนกำลังแก้ปัญหานะคะ
ตอนนี้ ซีเมนอยากขับ controller ทุกคนนะครับทุกคนอยากใช้ controller ก็ มึงเอาไปเลยมึงเอาไปเลย เฮ้ยเขากลับมาได้โอ้โห
เฮ้ย rubber สามารถหลุดขึ้นมาได้แล้ว
เอา gripper ดันครับก็เอา gripper ดันพื้น gripper ดันพื้น โอ้โห
อ้าว
มึงอ่ะ
เป็นวินาทีระทึกมาก
ก่อน ดันเอา gripper ดันดันลงดันลงก็
ทั้งสองกลุ่มนี้คือแบบว่า อ้าวกลุ่มรับเบอร์ทำได้อีกแล้วสามารถขึ้นมาได้
โอ้
กลุ่มรับเบอร์บอกว่าขอลุ้นหน่อย
โก้ยังไงโก้โก้สู้หน่อยโก้ โอ้โหปล่อยเลยครับ
กลุ่มรับเบอร์ได้ตัวคูณไปแล้วนะคะ1ตัว
ได้นะครับ ซาร่าบอกเอาอีกซาร่าบอกเอาอีกตกไปเลยซาร่าบอกตกไปเลย
ต้องเถอะ
ตกล่องไปเลย โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห เอาเอา
อ้าว
เอา เอา
จบแล้ว
เอาเอาเอาสะพานหายไปหนึ่งอันนะครับ
เอาออก
สำหรับทีมรับเบอร์ retire นะครับ retire มา retire ออกไป
สะพานลบคะแนนออกนะคะของกลุ่มรับเบอร์
โอ้
นี้ลบสะพานออกนะคะ
สะพานออกไปหนึ่งก่อนนะครับ
สะพานออกไปเพราะว่า ตก
ไม่เป็นไรนะครับโก้
โอเคค่ะ
ซาร่าบอกตัวคุณซาร่าบอกตัวคุณ
กลุ่มรับเบอร์จะ สร้างสะพานอีกหรือไม่หรือว่าจะเป็นตัวคูณ
ยังไงครับอีก20 วิครับอีก20 วิครับอัดโอ้โห
ไม่ได้แล้ว
ข้างบนทีมอะไรครับ ข้างบนเชียร์ทีมอะไรครับอ๋อเชียร์นี้อ๋อเชียร์นี้โอเคครับ เอายังไงครับจะหมดเวลาแล้วนะครับ
ดูเชียร์แบบออกรับเบอร์มาก
โอ้โหเขาชนะแค่25 แต้มครับ
พี่ก้องพี่ก้องพี่ก้องฟัง
หมดเวลา
หมดเวลาแล้วค่ะ
รับเบอร์ชนะไป
45 คะแนน
45 ต่อ 20
3
3
2 1
โอ้โห โอ้โห
โอ้ยมาอย่างรวดเร็วกันเลย
โอ้โหอุ้ยเอางงเอางงเอางง เอาครับ โอ้โห
แต่ละทีมคีบกล่อง
พาวเวอร์จะมีเทคนิคยังไงครับวันนี้ เก็บ2เหมือนเดิมหรือเปล่า โอ้โห
ว้า
เก็บ2 อย่างมั่นคงครับ
ว ครั้งนี้เขามาแบบเป๊ะๆ
โอ้โห
ส่วนทีมซอยนะคะเขาจะใช้กลเม็ดในการคีบ 2 กล่องต่อกัน
อ้าว โอ้โห ซอยก็ไม่ยอม ซอยเน้นคู่เหมือนกัน
ซอยเป็นคู่เหมือนกัน
แม่ ทีมนี้มัน สูสีนะครับเนี่ย หุ่นออโต้ก็ไม่ยอมกันเลยเอาเริ่มยอมกันแล้ว
ไปชมไปชม
ชมไม่ได้เลยชมไม่ได้เลย
แล้ว กลุ่มซอยก็ทำภารกิจของหุ่นออโต้สำเร็จนะคะ
เอาครับ ซอยเป็นไง อ้าว แต่ว่า power ได้มา2กล่องนะครับเพียงพอไหม
อ้าวตึกลมแล้วครับ
อ้าวงานเริ่มงอกแล้วครับ ตบคว่ำไป1อาคาร โอ้โหแต่ว่า
กลุ่มซอยมาแบบ
ซอยนี่มา2ชั้นเลยนะครับ
ของฉันแต่นิ่งๆ
Navigator ได้ช่วยเขาไหมครับหรือ controller ต้องดูคนเดียว
ดูเหมือน
Navigator ช่วยหน่อยครับ Navigator
navigator เงียบๆมากเลย ปล่อยเพื่อนทำดีกว่า
ตอนนี้ power กลุ่ม power ได้ น่าจะได้1 อาคารนะครับเอาอีกแล้วครับเขาเจ็บคู่
ได้หนึ่งชั้น เขาเก็บคู่อีกแล้ว
แล้วยังไงจะไปสะพาน
จะไปเอาสะพานสองอันเลยหรือเปล่า
โอ้โห โอ้โห
จริงเหรอ
อ้าวแต่ว่ากลุ่มซอยนี่
กลุ่มซอยได้
ยังไงครับคะแนน อึ๊บเอาลงไปแล้ว 1 ครับ
อ๋อลงหนึ่ง ได้30นะคะสำหรับกลุ่ม power ในการสร้างสะพาน
สูสีมากครับสูสีมาก อ้าว บอกเป็นหยังเอา navigator บอกเป็นหยัง controller บอกติดเอายังไงครับ
ติดอะไรเอ่ย
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
คีบจะคีบได้ไหม
โอ้โห ซอยไม่รอช้าครับเข้าไปทำโบนัสทันที สะพานไม่สร้างมาแล้ว
เอ้
อ้าว
ยนิดเดียวนะคะ
เอาละครับเอาละครับซอยมานิ่งๆครับ
แต่ยังไม่ถึงเวลาในการคีบกล่องพิเศษนะคะ
ตอนนี้สูสีครับสูสีครับรีบสร้างอาคารครับรีบสร้างอาคาร โบนัสครับโบนัสของซอยครับ โอ้โหไม่น่าขยับนะครับเมื่อกี้น่าจะลงแล้ว
จะเป๊ะไหมลงได้ไหม
โอ้โห
โอ้เป๊ะขนาดนั้นปล่อยเลยดีกว่า
มันจะเอาชัวร์ไปไหนอะครับ
และแล้วกลุ่มซอยก็ได้โบนัสไป
อย่าแตะครับ
หนึ่งกล่อง
โอ้โห power ยังคงเก็บ2เหมือนเดิมครับ ยังไงครับต้องดันหรือเปล่าต้องดันก่อนหรือเปล่าดันก่อนแล้วค่อยคีบไหม
จะคีบได้ไหม
ถอยหลังหน่อยแล้วค่อยคีบไหม
โอเค ได้แล้ว
อ้าวโอ้โห ซอยจะเอาสะพานต่อเลยครับ ซอยดันมานิ่งๆ navigator บอกให้ยก controller บอกจะดัน navigator บอกให้ยก
กลุ่มซอยก็พยายามดัน กล่องพิเศษเพื่อจะให้เข้าสักที
คุยกันก่อนนะครับมาหลังคุยกันก่อน
นี่ navigator จะไม่พูดนะคะจะใช้มือกวักเอามานี่
navigator บอกให้ยก gripper ขึ้นครับแล้วเอาล้อไปชนครับ อย่างนั้นครับ ชนครับไปชนครับโอ้โห controller นี่ลุ้นกว่า navigator ครับ อีกนิดครับอีกนิดครับชนแรงอีกแรงอีกแรงอีก
จะตกไหมจะตก
แรงอีกครับโอ้โห
น้อง controller บอกว่าพี่อย่าพูดอย่าพลาดได้ไหมน้องก็ใส่ใจหายว่า
เอามาดูกลับมาดูที่ power ครับ
มี power สร้าง
power สร้างได้อีก1ชั้นนะครับ
ชั้น
คะแนนเพิ่มเป็นเท่าไหร่ครับ และตอนนี้เราสามารถเข้าไปหยิบโบนัสได้แล้วนะครับ
ถึงเวลาหยิบโบนัสได้แล้วนะคะของพิเศษ
อุปกรณ์ของหุ่นยนต์ออโต้หยิบได้เลยนะครับ อ้าวยังไงครับ power บอกไม่เอาเอาอาคาร โอ้โห แต่ว่าซอยไม่รอช้าครับ ตอนนี้ซอยบอกเอาโบนัสดีกว่า
ซอยจะตัวคูณ เอาโบนัส
ไม่ฟังแล้วพิธีกรเดี๋ยวลดความอีก
เป็น
ซอยจะลงไหม
ผมขอโบนัสเป็น
โอ้โห ปล่อยไปแบบง่ายๆครับเป็นคูณ 2.5 ไปแล้ว
2.5 ไปแล้ว
และสะพานเขายังไงถอยหลังชนไหมถอยหลังชนถอยหลังชนน่าจะได้นะครับ
ถอยหลังชน ซอย
ถอยหลังชนได้นะครับ
คนนะครับบอกว่าไม่เอาดีกว่าผมไม่อยากเสี่ยง
ตอนนี้ อีก20วินะครับ เชื่อพี่ครับเอาหลังชนครับน้องเอาหลังชน
อันนี้ก็ยุยง
อีก10วินะครับ10วิ อีก10วินาทีครับ5 4 3 2 1หมดเวลา
2 1 หมดเวลา
จบครับน้องจบครับ และซอยก็เอาชนะ power ไปด้วยคะแนน150-70นะครับ พร้อม
5 4 3 2 1เอาละค่ะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ผลอะไรไม่ด้วยเหรอ
มันแบบนึกว่าแบบหุ่นยนต์แบบเข้าเกียร์
เฮ้ยมาเป๊ะมาก
อืดฉึกอืดฉึก โอ้โหนี่ก็เร็วเกิน ยังไงครับแซนครับ
แฟนเขาบอกว่าเขายอมไม่ได้ ผมต้องที่หนึ่งสิ
โอ้โหตอนนี้หุ่นออโต้ของแซนเริ่มไม่ธรรมดานะครับโค้ชเริ่มนิ่งเริ่มนิ่ง โอ้โหเดี๋ยวพี่ชอบกันโอ้โห
โอ้
ไปแบบเบาๆติวครับติว
กลุ่มสติลเขาจะมาแบบช้าๆแต่มั่นคง
3 ล้อกับ4 ล้อครับ เหมือนแท็กซี่กับตุ๊กตุ๊กครับสู้กันใครจะชนะครับ
และแล้วภารกิจของกลุ่มแซนคือ
โอ้โห แซนนี่ โอ้โห
ทำได้ออโต้
หุ่นยนต์ออโต้คือสุดยอดนะครับ
เลี้ยงให้ด้วยเลี้ยงพร้อมเลย
เลี้ยงให้ด้วย ไปเลยครับ navigator บอกไปเลย
โอ้โห
ตอนนี้ navigator เริ่มสับสนกันเองโอ้โห
ส่วนกลุ่มซิลนะคะกำลังมีปัญหาเรื่องการสร้างคาน
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
อ้าว
โอ้ โอ้โห มันคือสุดยอดนะครับตอนนี้ทีมแซนสามารถสร้างสะพานได้อีกหนึ่งแล้วนะครับ
ได้แล้ว
ตอนนี
ตอน้นี้
ซิลกำลังอยู่ในการสร้างอาคารชั้นที่1อยู่นะครับ
กำลังวางแบบให้เป๊ะตามอันนี้อยู่นะคะ
เขากำลังสร้างอาคารพิเศษนะครับทางด้านของแซน และยังไงครับสร้างได้หรือเปล่า navigator บอกพอแล้ว โอ้โห ลงแล้วครับปล่อยไหมครับ ปล่อยเลยครับโอ้โห
โอ้โห ได้คะแนนโบนัสไปแล้ว1กล่องนะคะ
สุดยอดครับ ตอนนี้เพิ่งผ่านไปยังไม่2 นาทีเลยนะครับยังไม่ครึ่งเวลาของการแข่งขันนะครับ
เร็วกันมาก น้องเขาเริ่มมี skill
เวลายังอีกยาวไกลนะครับ
ในการขับหุ่นยนต์แล้วนะคะ
navigator ของทีม steel บอกใจเย็นนะครับ
เอาเริ่มมีการแข่ง
ไปแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
ชิงช่วงชิง
เอาใครเข้าก่อนครับใครเข้าก่อนต้องให้เพื่อนเข้าก่อนนะครับ
ใครเข้าก่อน กลุ่ม steel เข้าก่อนนะคะ
เอา แต่เอากล่องดันกันได้นะครับ
กลุ่ม sand ต้องรอนะคะ
เพื่อนนานครับ
แล้วก็ช้าไปแล้วก็
คอมบอกเร็วครับ
หยุดไว้
ยังไงครับชนไหมครับจะชนไหมครับคอมจะชนไหมครับ
ยังไงครับ
โอ้โหโอ้โหเขาพยายามครับ
โอ้ย
เหมือนจะช่วยกัน
เหมือนจะช่วยให้ลงนะครับแต่
กล่องของคอมจะตกครับอ้าวจบเลยไปสักไกลเลย
แล้วตัวเองก็ลงแทน
เอา navigator อีก 2-3 คนบอกว่าถอยเลยครับ
เชื่อเพื่อนเชื่อเพื่อน
ยังไงครับเราจะปล่อยค้างไว้อย่างนี้หรือเปล่า
อีกนิดนึงค่ะโอเค ทีม steel ได้อีกหนึ่งกล่อง
อ้าว steel ก็ได้โบนัสเหมือนกันนะครับ
กลุ่ม sand ขอแก้มือ
แซนบอกไม่ยอมแพ้ครับ ขออีกกล่องหนึ่ง
ขออีกกล่องหนึ่งดีกว่า
ได้ไหมครับแซน โอ้โห
ตอนนี้คือขับเคี่ยวกันมากมา
มันสั่นมากครับมันสั่นมากครับพี่ฝนโอ้โห
สัก โอ้โหเป๊ะมาก
เป็นการต่อสู้ที่สูสีครับ
คือแย่งชิงโบนัสกันเท่านั้นเลยนะคะ
เขายังจะเก็บโบนัสที่ขอบอีกครับ
ซึ่งทา
ช่างมีความพยายามเหลือเกิน
งเราจะให้ไม่เกิน5กล่องในการสร้าง
โอ้โห นี่เขาก็จะมาเอาโบนัสเหมือนกันครับ โอ้โห
ว้า ว
ยังไงครับยังไงครับ
กลุ่ม steel เข้าก่อนแล้วนะคะกลุ่ม sand ต้องรอ
ตื่นเต้นครับพิธีกรก็ตื่นเต้นไปด้วยครับ
ถ้ากลุ่ม steel วาง
วางต่อได้ครับวางต่อได้
กล่องนี้ได้ คะแนนก็จะเท่ากัน
ตอนนี้เวลาขอดูเวลาหน่อยครับเวลา3 นาที 53 วิโอ หลบครับหลบครับหลบเพื่อนนะครับ
ครับ รอให้เพื่อน
ตอนนี้อาคารไม่สร้างกันแล้วนะครับ
เราจะเอาโบนัสอย่างเดียวเลย
ถ้าเดินไปชนอาคารล้มคะแนน0นะครับ มีแต่ตัวคูณคะแนนไม่มีนะครับเอายังไงครับยังไงครับ
เอา หลบก่อนนะครับ
คอมครับคอม
คันขวางถือว่าฟาวนะคะ
4 นาที 20 วินะครับคอม อ้าวโอ้โห แค่วางข้างบนก็ได้ครับวางข้างบน
วางข้างบนนะคะ
โอเค วางได้ไหม
เราวางได้ไหมวางได
โอ้โห
้
โอเคครับ
และเราชั้นที่7
ถือว่า
ห้ามทำแล้วนะคะ
ตอนนี้เป็นสถิติของการเจอกันนะครับ
เป็นครั้งแรก
ตอนนี้ 4 นาที
7 วินาที
40 จะ 40 50 วินาทีนะครับ
อีก10 วิ
อีกไม่ถึง 10 วินาทีนะครับ 5 นะครับ 4 ครับ 3 2 1 หมดเวลา
หมดเวลาแล้วค่ะ
และตอนนี้นะครับทีมแซนก็สามารถขึ้นไปล้างอันดับหนึ่งของ กรุ๊ป B ได้นะครับ
สกอร์ 5 4 3 2 1โอ้ย
เอานกหวีดพร้อม โอ้โห เอาละครับนอกจากการลุ้นว่าเขาจะคีบได้ไหม เราจะมาลุ้นให้มีสักส่วนใดส่วนหนึ่งของรถหลุดออกมา
ตอนนี้คือลุ้นอย่างเดียวว่าห้ามให้ชิ้นส่วนใดชิ้นส่วนหนึ่งหลุดออกมานะคะ
ใช่ จูนไม่นิ่งซิ่งกระจายหยิบมาได้แล้วหนึ่งกล่อง
ตอนนี้กำลังสูสีกันมากเลย
แก๊สก็ไม่ยอม
แต่หุ่นออโต้ของกลุ่มแกรู้สึกจะไม่ทำงานนะคะ หรือว่ามันจะเป็น step
แก๊สบอกว่าหุ่นออโต้ผมยังไม่เคยขับได้เลยครับพี่
แล้วตอนนี้มันก็เงียบ
ผมพึ่งแต่ manual ล้วนๆ โอ้โห
เอาละค่ะ
แก๊สนี้บอกเลยว่าบอกได้คำเดียวว่า จะเอาทีเดียวเลยนะครับ
หันมามองกลุ่มเพนนี่คือสร้างตึกได้แล้วนะคะ
โอ้โห ตอนนี้ได้ไหมครับ
ตอนนี้การจัดวางแบบให้ตรงตามที่เรากำหนดไว้
เพนได้ยังครับ เพนได้ยังครับ
กลุ่มเพนได้ยังคะ พี่อีกการตรวจสอบอยู่
พี่คีส่งคำสั่งมาที่การคีย์คะแนนน่าจะได้นะครับ เพนได้ไป20แต้มนะครับ
ได้แค่20 แต้มนะคะ
เพนจะมุ่งหน้าต่อไปทำสะพานเลยหรือเปล่า
วางแผนยังไงต่อ
และเรามาดูของ
ทีมเพน
ทีมแก๊สครับทีมแก๊สโอ้โห
ทีมแก๊สเขาก็ใช้กลเม็ดในการ
โอ้โห นี่ครับเขาใช้ gripper อีกอันหนึ่งครับที่ไม่ได้ขยับ
เพื่อขนส่ง2 กล่องขึ้นไป
พาไป2อันครับในรวดเดียว โอ้โห ไม่ใช่เล่นๆจริงๆนะครับเนี่ย
เป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะคะ
โอ้โห ใช่ ไม่มีนะครับกลุ่มไหนไม่มีที่ ใช้ gripper แบบนี้นะครับเป็นเรียกว่าเป็น pseudo gripper ก็ได้นะครับเป็น gripper ที่เทียมอีกอันหนึ่งนะครับ
แล้วก็กำลังจัดวางนะคะ ส่วนทีมเพนกำลังจะสร้างสะพานอ้อและแล้วก็ได้ไป
โอ้โห เพนสร้างสะพานได้อย่างรวดเร็ว1อันแล้วนะครับ
อ๋อทีมเพนนี่คือจะแบบหุ่นออโต้จะทำอีก
จะช้าๆครับ
ช้าๆค่อยๆ
รอ ตอนนี้เวลาเพิ่งผ่านไปแค่2 นาทีกับอีก20 วินะครับ ถือว่าน้อยมากนะครับ เอาครับตอนนี้เพนมุ่งจะสร้างสะพานครับ
ตอนนี้ กลุ่มเพนมีปัญหาในการคีบกล่องพิเศษนะคะ
โอ้ หุ่นออโต้ตอนนี้ของทุกคนนี่ถือว่า
perfect เลย
ทำงานได้ยอดเยี่ยมนะครับ ยกเว้นกลุ่มแก๊สนะครับ
ยกเว้นกลุ่มแก๊สแบบแน่นิ่งมากอยู่ที่เดิม
แก๊สเราลืมต่อสายไฟหรือเปล่า
อ้าว ตอนนี้กลุ่มเพนกำลังมีปัญหากับที่คีบ
ตอนนี้จะ3 นาทีแล้วนะครับ
ห้ามมือหรือว่าชิ้นส่วนใดโดน
อย่าระวังมือโดนหุ่นนะครับระวังมือโดนหุ่นนะครับ
ห้ามโดนมือนะคะระวังมือนะคะ
ระวังมือโดนหุ่นนะครับ กรรมการยกธงหรือแพ้ฟาวนะครับ ได้ไหมครับพี่มี่ว่าไงครับได้ไหมครับ ได้ไหมครับได้นะครับ
ได้นะคะ
ตอนนี้คะแนนเท่ากันแล้วนะครับ50แต้มเท่ากันแล้วนะครับ
แต่กลุ่มเพนไปสร้างอาคารพิเศษแล้วนะคะเพื่อเอาโบนัสค่ะ
เอ้า เกือบงงเกือบงงเอา gripper ขึ้นก่อนครับ ตอนนี้3 นาที3 นาทีครึ่งแล้วนะครับสามารถไปหยิบโบนัส2กล่องมาเลยก็ได้นะครับ
กลุ่มเพนกำลังงงกับอาคารสร้างพิเศษอยู่
เขายังไงครับเขายังไงครับ คลิปล่างยังไงครับ navigator บอกว่า
เอา
โอ้โหน่าสนใจครับน่าสนใจ
จะคีบได้สองกล่องหรือเปล่า
โอ้โห คีบ2กล่อง
จะคีบได้ไหม
โอ้โห
ไม่ได้
ยังไง เอากล่องเดียวก่อนตอนนี้เน้นความชัวร์
กลุ่มเพนได้แล้วนะคะโบนัส
อุ๊ย
หนึ่งกล่อง
เอาแล้วครับ ล้อมีการเกี่ยวกับสะพานหรือเปล่า
ล้อจะตกลงไปไหม
ระวังล้อหลุดนะครับน้อง
แล้วน้องก็ข้าม น้องจะข้ามสะพานผ่านไหม
ตอนนี้4 นาทีกับอีก20 วินะครับ ถ้าเกิดว่าแก๊สเนี่ยสร้างสะพานแก๊สก็จะ ชนะเลยนะครับ ด้วยคะแนนที่นำเพียง5แต้ม ตอนนี้เหลืออีก30 วินาทีเท่านั้นครับ ต้องลุ้นกันนิดนึงนะครับ แก๊สจะสร้างสะพานได้หรือเปล่าตอนนี้แก๊สไม่คิดอะไรแล้วเน้นชนอย่างเดียว โอ้โหชนไปเรื่อยๆตอนนี้อีก 15 วินาทีนะครับ
ตอนนี้ลุ้นนะคะ 15 วิ
15 วิเท่านั้น
จะสร้างสะพานโอ๊ยยกล้อยกค่ะ
10 วิ10 วิครับ
10 วิจะได้ไหม
5 วิครับ5 วิ ใจนิ่งครับน้องใจนิ่งหน่อย
ใจนิ่ง
5 แล้วครับหมดเวลา
เป๊ะ ได้ค่ะถือว่าทำสำเร็จนะคะ
ถือว่า สุดยอดสำหรับกลุ่มแก๊ส
ทำนาทีสุดท้ายจริงๆ
เอาชนะไปได้ 5แต้ม80-75
5 4 3 2 1เอาละค่ะ
เอาแล้วครับ
ทีมวูนี่คือ keeper จะชอบเต้นตามจังหวะแบบตึงๆใส่หัว
auto ของวูดพลาดไปแล้วในกล่องแรกนะครับดูว่ากล่อง2จะเป็นยังไง
แต่ทีมสโตนมาแบบ นิ่มๆ professional จริงๆ แต่วูดก็ไม่เกรงกลัวนะคะ
โอ้โห stone นิ่งๆครับ วางไปแล้ว1กล่องแต่ยังไม่แน่นนะครับ
Navigator บอกว่าไม่แน่นไม่แน่นไม่เป๊ะไม่เป๊ะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงโอ้โห
อีกนิดนึงไม่เป๊ะ
Navigator บอกนิดนึง Navigator ก็เอาอะครับตอนนี้เท่าไหร่ครับ
โอเคนะคะ30 คะแนน
10ด้วยไหมครับบวก10ป่ะครับบวก10ด้วยนะครับโอ้โห
30คะแนนสำหรับสโตนนะคะ
กล่องแรก โอ้โห Navigator
เป๊ะมากอ่ะ
เรียกว่ารู้เนี่ยรู้ใจกันมากนะครับ Navigator พูด controller ทำ
ใช่
Navigator พูด controller ทำ
เรามาดูทีมวูดบ้างดีกว่า
ทีมวูดครับทีมวูด
กำลังขนส่ง อาคารชิ้นที่1อยู่เลย
น้องวิ่งเหมือนวิ่งเลาะขอบไปครับ โอ้โห โอ้โห
ได้แล้วสะพานของกลุ่ม
ตอนนี้ 60แต้มไปแล้วครับทีมสโตน
สโตนค่ะ
ยัง1 นาทีกับ30วินะครับ
โอ้โห เขาเป็น step จริงๆค่ะดูเห็นไหมคะแล้วหุ่น auto ก็ทำงานต่อเพื่อส่งท้าย
ตอนนี้มาทำโบนัสอีก โอ้โห
โอ้โห
ขึ้นโอ้โห Navigator สั่งคือทำครับโอ้โห
นี่ รู้ใจกันมากจริงๆสำหรับกลุ่มนี้
โอ้โห
ว้าว
ยังกับป้อนอาหารเข้าปากคนนะครับ
ได้โบนัสแบบสบายๆ
อ้าวอ้าวอ้าว วูดก็มา1กล่องนะครับตอนนี้
โอนมาแบบนิ่มๆสบายๆช้าๆได้พาเล่นน้ำ
ตอนนี้มาดูต่อครับโซนจะทำยังไงครับ ตอนนี้90แต้มยังห่างไกลกับคะแนนที่เขาทำไว้สูงสุดมากนะครับคือ650แต้มนะครับ โอ้โห Navigator พูดนี่น้องกี้นี่คือเหมือนหุ่นยนต์นะครับ พูดคือทำตามอะครับ ไม่มีการ เปลี่ยน
ดู step ในการถอยของ
แปลง
controller นะคะตัวเองต้องถอยตามด้วยนะคะ
ใช่ มาแล้วครับมาแล้วครับ วูดไม่ยอมวูดจะต่อชั้น 2ครับ
โอ้จะ ขอชั้นที่2ตามแบบด้วย
โอ้โห ปล่อยเลยครับโอ้โห
โอ้โหเป๊ะอีกแล้วนะคะ
โอ้โห น่าจะอีก40แต้มหรือเปล่าครับ
ใช่แล้วค่ะอีก40แต้ม
โอ้โห วางนี่
รับไปเลยเหนาะ
นึกว่า copy paste อะครับ มันสุดยอดจริงๆ
แล้วดูน้องเขาจะทำชั้น
มาดู 3นาทีไปแล้วนะครับตอนนี้คะแนนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
น้องเขาจะสร้างชั้นที่3อีกแล้วนะคะ
สังเกตว่าทีมสโตนเนี่ยจะ ลากขึ้นมาก่อนนะครับ
ใช
แล้วถึงค่อย่ดันนะครับ ทีมอื่นลองดู stone เป็นตัวอย่างนะครับเผื่อเอาไปประยุกต์ใช้ของทีมตัวเองนะครับ
กลุ่มวูด
กลุ่ม wood ไม่เอานะครับไม่สร้างก็ไม่ทำลายนะครับ wood โอ้โห